การทดสอบ Half Cell ตามมาตรฐาน ASTM C แปดเจ็ดหก
พรมน้ำเตรียมพื้นที่ในพื้นที่ที่จะต้องทำการทดสอบ Half Cell ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราต้องทำการสแกนเฟอร์โล เพื่อจะได้ทราบตำแหน่งของเหล็กที่มีจุดตัดกัน เพราะจุดเหล่านี้จะต้องใช้ในการทดสอบ Half Cell โดยพื้นที่ที่ต้องการใช้ในการทดสอบประมาณ หนึ่ง ตารางเมตร คีบด้านหนึ่งไว้กับเหล็กเมน และนำตัวเครื่อง ไว้วางไว้ที่ตำแหน่งจุดตัดของเหล็ก
ทำการอ่านค่าและจดบันทึกค่า นำค่าที่ได้ไปแปลงและจะได้ค่าความเป็นสนิมของเหล็ก